สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์นะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ วันนี้ ฟุตบอลนะครับรายการหลักๆก็จะเป็นในส่วนของเกมทีมชาตินะครับ จะเป็นยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ ก็วันนี้เตะกันถึง แปด คู่นะครับ อ่ะวันนี้จับมา สอง คู่นะ ก็จะเป็นบิ๊กแมตช์หนึ่งคู่นะครับ แล้วก็คู่เล็กๆสักหนึ่งคู่นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับ อ่ะ ก็จะพูดถึงคู่เอกนะครับ ก็จะเป็นฝรั่งเศสเจอกับ ฮอลแลนด์นะครับ ก็นี่จะเป็นนัดแรกของกลุ่ม B นะครับ ฝรั่งเศสนะครับก็ผลงานที่ผ่านมาก็ เกือบป้องกันแชมป์โลกได้นะครับ ในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมา ที่กาตาร์นะครับ ก็แพ้จุดโทษให้กับอาร์เจนตินาไป นะครับ ในท้ายที่สุดนะครับส่วนฮอลแลนด์นะครับ ก็มา ตกรอบนะครับในรอบน็อกเอาท์นะครับที่ เจอกับอาร์เจนนะน่าจะเป็นรอบแปดทีมนะครับแพ้จุดโทษไปนะครับผมซึ่งจริงๆสองทีมนี้เนี่ยเรื่องของขุมกำลังนักเตะเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูสีนะครับมีตัวที่เด็ดทั้งคู่นะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่า อ่า อ่าฝรั่งเศสน่าจะดู full team มากกว่านะเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดดูจากผู้เล่นที่ ว่าจากชุดที่เล่นบอลโลกเนี่ยติดมากันเกือบทั้งทีมนะครับพวกเอ็มบัปเป้ชีลูกิสมัน พวกลาบิโอและพวกนี้นะครับส่วนฮอลแลนด์เหมือนจะ ขาด key man ไปอย่างกักโปนะเหมือนกับว่าติด มีอาการป่วยนะครับก็ต้องถอนตัวไปนะครับก็น่าจะส่งผลนะเพราะถ้าเกิดดูจากผลงานในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาเนี่ยกักโปค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว นะครับ วันนี้ผมยังมองว่า เกมเกมนี้เนี่ยมีมีโอกาสออกได้ทุกหน้านะครับจะเป็นฮอลแลนด์ชนะก็ได้ เสมอกันก็ได้หรือจะเป็นฝรั่งเศสชนะก็ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเราคิดว่าเรื่องความเด็ดขาดเนี่ยเรื่องความเฉียบคมอะไรต่างๆผมมองว่าจุดนี้เนี่ยฝรั่งเศสมีทีเด็ดมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าจาก ผลงานที่ผ่านมาในศึกฟุตบอลโลกนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเกมนี้เนี่ย ฝรั่งเศสเล่นในบ้านกับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ผมว่าน่าเชียร์นะครับก็ให้เลือกต่อที่ ฝรั่งเศสถึงแม้เรทจะดูแพ้ก็ตามนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ เซอร์เบียนะครับจะเจอกับลิทัวเนียนะครับ จริงๆสองทีมนี้ก็ถือว่ามาตรฐานทีมเรื่องของคุณภาพชื่อชั้นก็ค่อนข้างจะ สวนทางกันนะครับเรียกได้ว่า บอลห่างชั้นแล้วกันนะครับเซอร์เบียก็เป็นทีมที่จริงๆผลงานดีเหมือนกันนะครับในศึกฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับถึงว่าถึงแม้ว่าจะจอดป้ายที่รอบแบ่งกลุ่มเนี่ยแต่ว่าการเจอบราซิลเจอแคเมรูนเจอสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทุกเกมพวกเขาสู้ได้ดีทุกนัดเลยนะครับแล้วก็มีเกมรุกการสร้างสรรค์โอกาสที่มากมายนะครับ ส่วนลิทัวเนียก็อย่างที่บอกไปครับคือเป็นทีมเล็กนะครับเป็นชาติ ระดับสมันน้อยนะที่คอยแจกแต้มอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเซอร์เบียเหนือกว่าชัดเจน นะครับเหนือกว่าแบบโอ้โหเห็นได้ชัดมากๆผมคิดว่าเกมนี้เนี่ย ก็ เหนือกว่านะครับราคาเนี่ยเปิดมาอาจจะแพงนะครับ สองจุดเจ็ดห้า แต่ถ้าเกิดดูจากผลงานแล้วก็เรื่องของขุมกำลังนักเตะที่ผ่านๆมาจาก ช่วงบอลโลกเนี่ย ก็ดูแล้วเกมนี้น่าจะมีโอกาสยิงยับได้สูงเหมือนกันก็ดูแล้วยังน่า เสี่ยง ว่าจะเชียร์ที่เซอร์เบียนะครับ อ่ะสรุปนะครับวันนี้สองคู่ที่ให้เลือกนะครับก็จะมี อ่าเซอร์เบีย แล้วก็ฝรั่งเศสนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ